สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บนะครับผมสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับ ตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากดูแล้วชอบใจก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นเหรียญนะครับผมพระเจ้าตากสินนะครับผมอันนี้จะเป็นปีหนึ่งแปดนะครับเป็นพระอาจารย์ฟ้านอาจารโรนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับจะได้รับสี่เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมชุดสี่เหรียญนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูแต่ละองค์กันนะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผมสี่องค์นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมนี่องค์แรกในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมนะครับ ทุกรายการนะครับผมผมถ่ายไว้ให้ชัดๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีสี่องค์นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สองนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม อันนี้องค์ที่สองในชุดนี้นะครับ เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับผม ปีหนึ่งแปดนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สองห้าหนึ่งแปดนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมวันนี้องค์ที่สองนะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับผม นี่นะครับ สามองค์สามสี่องค์สี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้นะครับผมสี่องค์นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ เชิญรับชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆผมลงกล้องไว้ให้ดูทุกๆมุมแล้วนะครับผม อันนี้องค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับ รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรและก็หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับ ชุดสี่องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหลักหมายเลขที่สองนะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผม องค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับ หากสนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม หมายเลขสอง สี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับหมายเลขสามนะครับผมองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่สามนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสำหรับนะครับ พระสมเด็จนะครับผมหมายเลขสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม องค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สี่นะครับผมองค์นี้เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงนะครับพี่ๆด้านหลังเป็นยันนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆรายการที่สี่นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขสี่นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ห้านะครับพี่องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระขุนแผนนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระขุนแผนรายการที่ห้านะครับใน อี พี นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระขุนแผนนะครับ ดูนะครับผม ผิวนะครับผม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ รายการที่ห้านี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขหกนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ ตั้งบนฐานบัวนะครับผมวัดช้างให้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขหกนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับผม นี่เป็นใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับจะลงกล้องได้เห็นได้เท่านี้นะครับพี่ๆหมายเลขหกนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดรายการที่เจ็ดนี้นะครับผม ดูนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับผมวันนี้เป็นพระกริ่งนะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆรายการที่แปดองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับพระกริ่งนะครับพี่ๆเนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมดูนะครับ ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่แปดนะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังเป็นรอห้านะครับพี่เป็นพระกริ่งปวเรศนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งหมายเลขที่เก้านะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อนวะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับนี่นะครับเขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้านในนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งรายการนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ ผิวนะครับผมดูนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้เท่านี้นะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นคราบกราวนะครับพี่ๆไม่ได้ไม่ได้เป็นตำหนิแต่อย่างใดนะครับผมตรงด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระซุ้มกอรายการที่สิบใน อี พี นี้นะครับผม องค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระซุ้มกอรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมลงยาแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมลงยาแดงนะครับนี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม วิสาขาบูชาไตรรักษ์นะครับ หลังหนูนะครับพี่ สองห้าสามสองนะครับผมโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสองนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระพรหมนะครับผมเท้ามหาพรหมสีหน้านะครับหลวงปู่ดูนะครับผมเนื้อผงนะครับพี่ๆ อยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังแบบนี้นะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระผงเท้ามหาพรหมนะครับ หลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับพี่ๆรายการที่สิบสองนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ สามร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระผงเท้ามหาพรหมนะครับหลวงพ่อดูนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เนื้อว่านนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับนี่ผิวด้านหลังนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆแล้วก็เป็นพระนางพญานะครับผมสององค์นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับผม หมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมผมขอลงกล้องให้ดูที่พระผงสุพรรณองค์แรกกันก่อนนะครับผม สององค์นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวดูองค์แรกไปพร้อมๆกันนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆดูนะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผมพระผงสุพรรณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมได้แบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมสององค์สี่ร้อยบาทก็คือนางพญานะครับ พระนางพญานะครับพี่รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ คู่นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหมายเลขสิบห้านะครับผมสององค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับเอาให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่สิบห้านะครับผมสององค์นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม เปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม อันนี้องค์แรกนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่สององค์นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบห้านะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบหกนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาทั้งสององค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่นะครับผมเปิดให้คู่กันนะครับพี่ๆคู่นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เหรียญหล่อเก่านะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่เป็นผิวด้านหลังนะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่รับชมให้ชอบใจนะครับผมรับชมให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับผมถูกใจรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับวันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ นี่นะครับผม หรือว่าเหรียญคอน้ำเต้านั่นเองนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นพระผงนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ รายการนี้นะครับผมรุ่นแรกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมพระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ เปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมพระผงดวงเศรษฐีนะครับวัดโพศรีสะอาดนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นบารมีสิริจันโทนะครับเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมพิธีเสาห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับต่อโค้ดหมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อโค้ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ ปีสองห้า หกสี่หรือว่าหกห้านี่แหละครับพี่ๆนี่นะครับ เปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้หกร้อยบาทนะครับ เป็นปลดหนี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆพิมพ์ปลดหนี้นะครับผม นี่นะครับฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับผม หกร้อยบาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นยันดวงเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เอาหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับผมพร้อมกับปิดตาปลดหนี้นะครับ เดี๋ยวสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับผมหลังแบบนะครับผมหลวงปู่แก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ ชลบุรีนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ผงคุกลักพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการที่นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับ องค์นี้ สี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับรายการที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับผมจะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดแตงนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมแล้วก็เป็นหลวงพ่อทวดเสมารุ่นสามนะครับสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญเสมานี่องค์นี้กันก่อนขออภัยด้วยนะครับผมเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆวัดช้างให้นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม สององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรุ่นสามนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ เปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมสององค์นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆชมให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับ อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับ องค์นี้ สามร้อย บาทนะครับผมสำหรับเหรียญมังกรคู่นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สามร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ มังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดเสียนโตนะครับพี่ๆปี สองพันห้าร้อย นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดเสียนโตนะครับพี่ๆหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับผมหรือว่าโทรนะครับ เข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมรูปภาพนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมท่านใดนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับผมก็ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับรูปภาพสามารถขอดูเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับผมตามที่ช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ